เลขดาวเด่น หก ตัวประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองห้าหกเจ็ด ครับ สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ The Magic Coach Channel นะครับ อยู่ผมอาจารย์แมนพลังเลขครับ วันนี้เลขดาวเด่น หก ตัวประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ วันนี้นะครับจะมาแบบเขาเรียกว่า ผิดลำดับขั้นไปนิดนึง <laughs> นะครับ เพราะว่า โดยปกติแล้วจะต้องเป็นเลขเด่นดาวดี สิบสอง ราศีที่จะมาก่อนนะครับ ก็ รวมไปถึงเลขวันเกิดด้วยอะไรด้วยนะครับนะก็เรียนตามตรงนะครับว่าอยู่ในขั้นตอนการถ่ายทำและตัดต่อเนี่ยไม่ทัน <laughs> ไม่ทันนะครับ ก็เลยเดี๋ยวเอาคลิป ที่สั้นกว่าก็เลยคลิปดาวเด่นเนี่ยเดี๋ยวนำมาฝากกันก่อนนะจะได้บางคนแบบอาจจะรอนานอย่างเงี้ยจะได้ไม่รอนานเนาะอย่างน้อยก็ได้ทราบคลิปดาวเด่นก่อน <laughs> นะครับเออผิดลำดับขั้นไปนิดนึงนะฮะจัดลำดับ ชีวิตยังไม่ค่อยลงตัว <laughs> นะครับอ่าอย่างไรก็ตามนะครับก็ถือว่า ดีกว่า ไม่มี แนวทางอะไรมาลงเนาะ เดี๋ยวอีกไม่นานอ่าไม่ไม่เกินสักประมาณ สองวันอะไรแบบนี้นะครับคลิปเลขราศีนะครับเลขวันเกิดนะครับเดี๋ยวจะนำมาอัพให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆรับชมกันอย่างแน่นอนนะครับนะรอกันอีกนิดนึง <laughs> นะครับช่วงนี้นะครับคลิปเยอะงานเยอะนะฮะอ่ะเรามาดูกันที่ดาวเด่นนะครับก็คือคัดมาเรียบร้อยแล้วนะหกตัวนะเช่นเคยนะครับประจำวันที่สิบหกเมษายนครับซึ่งตรงกับวันอังคารนะครับนะก็เป็นช่วงสงกรานต์เนาะอ่ะเรามาเก็งดาวเด่นกันก่อนนะครับดวงแรกนะครับหมอแมนเลือกเป็นดาวมฤตยูเลขศูนย์นะครับดาวมฤตยูเลขศูนย์เนี่ยดูเผินๆเหมือนจะไม่มีอะไรดูเผินๆเหมือนจะไม่มีบทบาทนะครับอย่าลืมว่าคราวที่แล้วเนี่ยมาเก้าสิบเลยนะอ่าเลขข้างล่างนะครับเลขศูนย์เขาแอบมาอยู่เรื่อยๆแอบมาอยู่ตลอดนะครับในรอบนี้อาจจะเป็นอิทธิพลที่ มีความมีความเขาเรียกว่ามีความเกี่ยวข้องมีความเชื่อมโยงกับดาวพฤหัสเลขห้าหมอแมนจึงมองว่าเฮ้ยเลขศูนย์ดาวมฤตยูเนี่ยก็ยังไม่ทิ้งลายอ่าคราวที่แล้วเนี่ยเขาก็มาให้เห็นในตำแหน่งสำคัญซะด้วยนะอ่าในรอบนี้ก็เลยอ่ะ เลือกเลขศูนย์อ่านะครับมีสิทธินะมีสิทธินะเพราะว่า เขามีผลกับดาวที่สำคัญสำคัญคราวที่แล้วเนี่ยไปโยกสัมพันธ์กับพระเกศที่เป็นมหาอุดนะครับเลขศูนย์ก็มาเหมือนกันนะครับเดี๋ยวรอบนี้นะครับจริงอยู่นะครับเขายังไม่ได้สัมพันธ์กับดาวพฤหัสโดยตรงเพราะพฤหัสจะย้ายวันที่สามสิบเมษายนนะครับแต่ก็กันกันไว้ซะหน่อยเนาะอ่ากันเหนียวไว้หน่อยเลือกเป็นเลขศูนย์ครับดาวมฤตยูครับต่อมาครับเลือกเป็นดาวศุกร์ครับเลขหก ดาวศุกร์เลขหกครับอันนี้ต้องเลือกนะครับนะต้องเลือกเลยนะครับทักษะก็ดีครับทักษะวันก็ไม่เสียหายทักษะยามก็อยู่ในตำแหน่งที่ดีนะครับและที่สำคัญครับคุณภาพดาวดาวศุกร์ได้คุณภาพเป็นมหาอุดด้วยนะครับอยู่กับดาวพุธคู่ธาตุน้ำครับอยู่กับราหูอยู่กับพระเกตุนะครับเพราะนั้นเนี่ยหมอแมนคิดว่าดาวศุกร์นะครับมีโอกาสเลยสูงเลยนะครับเพราะว่าวันนั้นสลากออกวันอังคารด้วยนะดาวศุกร์ก็เป็นดาวคู่มิตรของอังคารด้วยนะครับโดยตำแหน่งที่วางไว้หมอแมนคิดว่านะครับมีโอกาสที่จะมาด้านบนนะตามตำแหน่งนี้เลยนะครับเลือกเป็นดาวศุกร์เลขหกนะครับต่อมาครับเลือกเป็น ดาวอังคารเลขสามครับ ดาวอังคารเลขสามครับง่ายๆเลยครับวันนั้นออกวันอังคารนะสลากออกวันอังคารครับแล้วก็อังคารก็คือเลขสามนะครับเลขวันมีโอกาสที่จะมาอยู่แล้วนะครับเหมือนกับที่หลายๆท่านนั้นติดตามกันในคลิปเลขยามนำโชคหมอแมนก็จะมีเลขวันเลขยามเลขดาวย้ายให้นะครับในรอบนี้นะครับก็ชื่นชอบนะครับเลขสามและด้วยความที่อังคารเนี่ยนะครับมีอิทธิพลของการปะทะกันกับดาวดวงอื่นก็คือดาวเสาร์เนี่ยมันอาจจะทำให้เลขที่เขามาเนี่ยเนาะอาจจะ เขาเรียกว่าอาจจะมาโดดๆนิดนึงนะครับเช่นเลขอื่นอาจจะมาด้านบนแต่อังคารอาจจะมาด้านล่าง <laughs> ประมาณนี้นะหมอแมนก็คิดว่าเก็งไว้ว่าอาจจะมาด้านล่างนะครับในตำแหน่งหลักหน่วยนี้เนาะอ่ะลองไปเก็งลองไปลุ้นกันดูนะครับ ดาวดวงต่อมาชอบดาวจันทร์เลขสองนะครับดาวจันทร์เลขสองครับเนื่องจากว่าวันนั้นเนี่ย ดาวจันทร์เนี่ยโคจรเป็นเกษตราธิบดีพอดีในราศีกรกฎนะครับ ก็ จริงๆสวยงามนะ แต่ว่ามันติดอยู่อย่างเดียวเท่านั้นแหละก็คือในวันอังคารเนี่ยทักษะของอังคาร ก็จะมีดาวจันทร์เป็นกาลกินีดาวจันทร์เลขสองนะครับแต่ สิ่งที่หมอแมนเลือกมาเพราะว่าในช่วงสลากออกนะครับยามที่สลากออกเนี่ยไปออกยามคุรุครับหรือว่ายามพฤหัสบดี ซึ่งทักษะของดาวจันทร์ตกมูละแปลว่ามั่นคงเข้มแข็งมั่นคงนะครับก็จึงมีความชอบนะด้วยความเป็นเกษตราธิบดีแปลว่าเข้มแข็งมั่นคงสมบูรณ์นะครับแล้วทักษะของวันของยามเนี่ยตกมูละก็แปลว่าเข้มแข็งสมบูรณ์เหมือนกันมีโอกาสจะมาทั้งแบบทั้งสองทั้งห้าเลยนะครับแต่ว่า เลือกเป็นดาวจันทร์เลขสองในตำแหน่งนี้ครับหลักร้อยครับ ต่อมาครับเลือกเป็นดาวอาทิตย์เลขหนึ่งครับ ดาวอาทิตย์ครับอ่ารอบนี้พลาดไม่ได้เลยนะเพราะว่าเขาโดดเด่นนะอาทิตย์ทับดวงเมืองวันที่สิบสามเมษายนนะครับก็ หลายๆปีก็บอกว่าคือต้องบอกว่าเป็นมหาสงกรานต์อะไรแบบนี้นะถ้าวันอาทิตย์ทับเนี่ยนะแล้วก็อาทิตย์เนี่ยทับลัคนาราศีเมษเนี่ยเป็นมหาอุดด้วยนะครับก็เป็นตำแหน่งมาตรฐานแหละที่ ท่านอาจารย์โหรเนี่ยในสมัยก่อนในประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับท่านก็มีการจัดวางดวงเมืองเอาไว้แบบนี้ให้เมืองไทยเนี่ยมีความเข้มแข็งดวงรัตนโกสินทร์เนี่ยมีความเข้มแข็งชนะศัตรูได้นะครับอยู่สูงส่งนะไม่ตกต่ำ นี่คือเขาเรียกว่ากุศโลบายนะวางดวงเมืองเอาไว้นะครับก็คืออาทิตย์เนี่ยเป็นมหาอุดนะครับอยู่ในราศีเมษเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าบอกว่าโอ้โห โหรสมัยก่อนเนี่ยให้ความสำคัญขนาดนี้นะครับ เอ่อเราเองเป็นผู้สืบต่อนะครับวิชาโหราศาสตร์มาเนี่ยจะมองข้ามเนี่ยก็คงเป็นไปเสียไม่ได้นะครับก็ต้องเลือกแล้วครับมหาอุดครับอาทิตย์มหาอุดนะครับอยู่ในเรือนราศีเมษนะแล้วอยู่กับคู่มิตรอย่างพฤหัสด้วยนะครับโอ้โหอันนี้เข้มแข็งมากนะครับก็ฝากพิจารณาด้วยนะครับสำหรับใครที่เป็นนักกีฬา <laughs> นะครับลองดูก็แล้วกันนะครับเลือกเป็นดาวอาทิตย์เลขหนึ่งนะครับ และแน่นอนครับดาวดวงสุดท้ายนะครับนะไม่พูดถึงไม่ได้นะครับเป็นเลขที่เก็งไว้นะ สามสี่ งวดนับจากนี้นะครับนั่นก็คือดาวพฤหัสบดีเลขห้าครับ ดาวพฤหัสบดีเองเนี่ยสถิตเป็นราชาโชคอยู่นะครับในราศีเมษ เขาจะยกย้ายเนี่ยวันที่สามสิบเมษายนนะครับจริงอยู่ครับดาวยังไม่ย้ายครับแต่ว่าทุกครั้งหมอแมนจะบอกเสมอนะครับว่าก่อนดาวย้ายและหลังดาวย้ายครับประมาณสิบสี่วันนะครับจะมีปรากฏการณ์ดาวถีบนะฮะก็จะมีการเคลื่อนตัวก่อนเงาของเขานะครับก็จะมีการเคลื่อนตัวเหมือนกันเหมือนกับรถยนต์นะครับกำลังที่จะออกตัวนะครับก่อนจะไปถึงความเร็วหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยก็ต้องเริ่มต้นจากศูนย์นะฮะจากสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงจากยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงมันต้องเคลื่อนไปแบบช้าๆก่อนนะครับก่อนจะไปถึงจุดหมายนะฮะดาวก็เหมือนกันเวลาเขาเคลื่อนย้ายนะครับนะลักษณะของเขานะครับนะองศาของเขาค่อยๆปรับเปลี่ยนไปทีละนิดตอนนี้นะเริ่มจะปรับเปลี่ยนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พฤหัสบดีเนี่ยหมอแมนคิดว่าสามารถที่จะ พิจารณาได้แบบต่อเนื่องประมาณ สามสี่ งวดเลยนะครับเพราะว่าพลังของเขาเนี่ยเขาเป็นดาวใหญ่เวลาจะเคลื่อนย้ายทีหนึ่งเนี่ยนะครับถีบถีบเร็วถีบเร็วแล้วก็ถีบแรงนะครับแล้วก็หลังจากย้ายไปแล้วเนี่ยก็ยังมีแรงโมเมนตัมเนี่ย <laughs> ถีบอยู่ประมาณสองสัปดาห์นะครับในเรื่องของดวงดาวนะครับแน่นอนครับเราก็ตีเป็นตัวเลขเนาะอิทธิพลของดวงดาวเนี่ยส่งผลมาเป็นอิทธิพลของตัวเลขที่มีสิทธิ์จะมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็พลาดไม่ได้หมอแมนเลือกเป็นตำแหน่งสำคัญเลือกเป็นตำแหน่งหลักหน่วยและมีโอกาสจะมาทั้งด้านล่างและด้านบนนะครับอ่า นี่คือดาวพฤหัสบดีเลขห้านะครับ ก็หน้าตาของเลขดาวเด่นในงวดวันที่ สิบหก เมษายน หกเจ็ด ก็เป็นดังนี้นะครับ ศูนย์ หก สาม สอง หนึ่ง ห้า นะครับ ศูนย์ หก สาม สอง หนึ่ง ห้า นะครับส่วนใหญ่ก็เอ็นเอียงมาทางเลขต่ำเนาะอ่าเอ็นเอียงมาทางเลขต่ำแต้มต่ำนะครับก็ลองลองดูนะครับเดี๋ยวในส่วนของเลขราศีนะครับจะออกมาแล้วก็ในส่วนของเลขวันเกิดก็จะออกตามมาเดี๋ยวให้เพื่อนๆพิจารณากันเนาะว่าชื่นชอบไหมถูกอกถูกใจไหมถูก <coughs> ถูกอกถูกใจไหมถูกชะตากันไหมกับตัวเลขที่หมอแมน คัดคำนวณมาให้ นะครับก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับนะสำหรับเลขดาวเด่นตรงนี้นะครับหวังว่าจะชื่นชอบกันนะฮะสำหรับใครที่ต้องการเข้ากลุ่มต่างๆก็สามารถแอดไลน์ได้ตาม ไลน์ ไอ ดี นี้เช่นเคยนะครับตอนนี้ก็มี กลุ่ม ห้าห้าห้าเฮฮาภาษาหวยนะครับแล้วก็เดี๋ยวใครอยากเข้ากลุ่มอะไรแบบไหนก็สอบถามกันเข้ามาทาง ไลน์ ไอ ดี นี้ได้เลยนะครับเอาละครับฝากติดตามกันเอาไว้แล้วก็เดี๋ยวรอชมคลิปตัวเลขในคลิปถัดไปด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ